เปิด damage ต้นคลิปจัดไป
我太难了。
嗯。
啊！你坐着我脚了，哼！
กูยังไม่เข้าไว้ยกูเข้ามานะกูเล่นวันละตาสองตาอัดคลิป นะตอนนี้กูก็ยังอัดอยู่เนี่ย จัดไป เอาขอคลิปฮาๆหน่อยนะเพื่อนนะ อัดดิเพื่อน
Your team's turn to ban.
เอ้ยมึงแบนไร carry ตัวใหม่ดิแม่งโกงมากเลยนะเว้ย ไอ้เนี่ยแม่งโกงมากเลยเว้ยกูเห็นไอ้เนี่ยไอ้เคสที่มันแปลงร่างใช่ไหมปลาหมึกตัวใหญ่ แม่งตีแป๊บแป๊บไอ้สัตว์หายสามทีอ่ะ
Opponent's turn to ban.
<laughs>
Your team's turn to ban.
คือแบบ
Opponent's turn to ban.
ไอ้เนี่ยแม่งเกรียนมากเว้ยตัวใหม่อะ อ้าวมีคนแย่งกูเล่น carry ซะแล้ว
It's your turn to pick.
เฮ้ยเคฟอเลนหลุดว่ะเพื่อนอเลนหลุดว่ะเพื่อน มึงไม่เล่นนะ อ๋อเอา
Opponent's turn to pick.
มึงไม่ชอบตัวผู้ใช่ไหม อืมเหี้ยอคติมึงเนี่ยอคติ โหฝั่งนู้นดาซี่วะเราเล่นตัวอะไรดีวะ
Your team's turn to pick.
ต้องเอาตัวที่ โหดสัตว์รัสเซียตอนนี้เลยเน่เน่เน่ เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาเฮียแล้ว ฮ่าไม่ทัน เอา เอาวีล่าก็วีล่าเอาให้ติดโล่ทองเลยกู นี่เพื่อน เพื่อนผมเสียสละ มึงก็ fighter ไปดิมึงก็ fighter ไปดิ โหมาหลอดว่ะเพื่อน ต้องกลัวมันปะเนี่ย มันปรับหรือมันโดน buff โดน nerf วะมาหลอดนี้ กูไม่ได้ดูเลย อ้าวเวเลสเลยเหรอเพื่อน ไหวเหรอ
Opponent's turn to pick.
เออโหดบ้านนะเพื่อน เฮ้ยแต่ตัวกูก็ คอมโบชุดเดียวหายได้นะ ออกไปนี่ดีกว่าตัดเลือดดีกว่า โอ้ย
10 seconds remaining.
เออเคฟมึงได้ดูข่าวที่เขา ตั้งม็อบก่ออะไรไล่ประยุทธ์อะ มันก็ยังหน้าด้านอยู่เนอะ อุ้ยลืมกูอัดคลิปอยู่ไม่เป็นไรพูดได้เพื่อน พูดได้เพื่อนพูดได้ ตืด <laughs> เฮ้ยมึงโดนหิ้วกูก็โดนหิ้วอ่ะเพื่อน เฮ้ยเป๊ะๆเลย เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาวีล่าให้ติดอันดับจังหวัดเลยเนี่ย โอ้โหฝีมือจะขนาดไหนกันเชียว เนี่ยแค่กูโม้ช่วงเลือกตัวกูก็รอไป5 ทีนะ กูได้คลิปแหละ
Welcome to Arena of Valor.
อ๋อเฮ้ย โคตรไวแค่
Can't handle this.
อู้
Good.
no no no
This'll make it easier for me.
สวยเพื่อนแจ่มแมว
On my way.
อ้าวกูไม่ชินกับหน้า interface นี้เลยเว้ย เป็น จอเวท
An ally has been defeated.
Let's do this.
อืม
This should be fun. <laughs>
เฮ้ยด้วงมาด้วงมา ว่าทำไมคาเฟนี่ รู้สึกว่า damage ต้นเกมมันจัดจังวะ
Those poor souls.
เอ้าเฮียกูวิ่งมานี่แล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยสวย สวย ซิลไปแล้วซิลไปแล้วไปกูกำลังไป
On my way.
An ally has been defeated.
ได้ปะได้ปะได้ปะ
Dizzy.
เนี่ยได้
An ally has been defeated.
ได้ลิกเตอร์ชัวร์ เฮียไม่ได้ว่ะ
An enemy has been defeated.
เอ้ยเสียดาย
An ally has been defeated.
เชี่ยเมื่อกี้กูไม่มี ulti ถ้ากูมีน่าจะได้ ถ้าเมื่อกี้กูมี ulti กูน่าจะได้
You're so.
You have defeated an enemy.
ตายตาย ตาย
Let's do this.
ทำไมวีล่ากูวิ่งช้าจังวะ
They can't handle this.
วิ่งมั่วตอนเนี้ย เฮ้ยแต่ passive มันมีเพิ่มวิ่งไวอยู่นะ
This should be fun.
เออแม่งเมนอะไรเนี่ยเหมือนแสงไอ้รองเท้าทองทองอะเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาแจ๋วแจ๋วเลย เออ
Sure, that's
หายไปดิไอ้เหี้ยเฉียวลำเสก เออแจวแมว
Been defeated.
เฮ้ยลิกเตอร์มาลิกเตอร์มา
An ally has been defeated.
โอ้ตายตายกูเตียตาย สวยเคฟ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยดึงกลับมาดิดึงกลับมาดิ เหี้ย skill สองมาไม่ทัน
On my way.
ตัดเลือดกูมาละ
Let's do this.
โอ้ทำไมเลนล่างประเด็นปล่อยอย่างวะ อือหือไอ้เหี้ยตาซี่แม่งหนีทัน ได้ปะได้ปะเลนบนอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยใครเข้าไปวะน่ะ
An ally has been defeated.
ตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Retreat!
They can't handle this.
Protect our tower.
มาหลอดกูเอาได้
Return to Nexus now.
น่ะ
Gonna hurt.
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอื้อหือไอ้เหี้ยตัวสตัน
Ultimate!
I was mistaken about you. Don't move a muscle.
โอ้ยตายเว้ย เออ
An
เออหายไปดิ
been defeated.
ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผมเกมนี้
Onslaught.
ดวงท่าทางจะยังไม่ได้กินข้าว
Executed. An ally has been defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
This should be fun. <laughs>
ก็น่าจะหงุดหงิดอยู่พอสมควรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิ่งวิ่งอย่างนี้กูตายแน่ ดวงน่าจะเล็งหัวกูเป็นพิเศษ
Those poor souls.
แต่รู้สึกว่าวีล่าเนี่ยแม่งโกงนะเว้ย เฮ้ยเคฟล็อกดิล็อกดิ <laughs>
ล็อกเลย
Bloodbath!
เฮ้ยถอยเฮ้ยบอมบ้านได้ปะ
Beg for mercy.
ไม่ได้เฮ้ยอย่าให้มัน อย่าให้มันยิงนะ
Dizzy.
เสียดายอุ้ยเหี้ย
An ally has been defeated.
เจ็บเหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วดูมึงวะพี่กูนึกว่ามึงเดินกลับไปไกลแล้วเพื่อน วาร์ปใกล้นะมึงเนี่ย
An enemy has been defeated.
ว้าวใจเดี๋ยวก็มันสู้ดิ
ไอ้ห่าเหี้ยไม่เปลี่ยนเลนนะเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ทำไมมึงวาร์ปใกล้จังกูนึกว่ามึงเดินกลับไปแล้วน่ะ
An ally has been defeated.
On my way.
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย shutdown กูเนี่ย
นะไม่ได้นะอย่านะอย่า
โอ้ย ทำไมอัดคลิปแล้วมีแต่คนทักมา โอ้โหวีล่า 5-0แล้วจ้า
Let's do this. This should be fun.
เรายังไม่ได้บ้านมันเลยนะเพื่อน
<laughs>
บ้านเรา
ชาตินี้ได้
บ้านเราตามมันอยู่เนี่ย เราต้องรอไวโอระดับประเทศเลดอะเพื่อน
แต่ความหวัง
Those poor souls.
เออฝากความหวัง
An enemy has been defeated.
โอ้โห เอา ไว้ไปคาริเตอร์ไว้ สวยสวยสวยได้บ้านละเฮ้ยร่างเสียเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ทำไมไวโอมันขึ้นมา
An ally has been defeated.
ชักไปตึกน้
Dizzy.
วายไม่โดนหรอก อยากไปช่วยนะแต่กูกลัวกลาง กูแตกสวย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 
Your team has destroyed a tower.
เคปกลางต่อเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ำไปช่วยกันหน่อย
An ally has been defeated.
Let's do this.
อุ้ยเชย
Enemy double kill.
สาด แตกเฉยที่โดนชัต
An enemy has been defeated.
ดาวน์ ดวงโอ้ดวง5ตาย6เว้ย
Advance on the enemy. D-Rack.
มึงเอาได้ป่ะน่ะ ดึงโดนป่ะวะนะ
โอ้โหแม่งยืนอ่านกับมึงเลยเว้ย
โอ้
An ally has been defeated.
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเลยฐานะไม่มีกันเว้ยโอ้โห แต่ปั๊มเนี่ยยับมาบอกเลย
โอ้ยลิเตอร์ไม่มีการสถานะ
Ultimate.
กูตันมันไม่ได้
You're so.
You have defeated an enemy.
อืม ดวงมางี้ก็ตายดีครับ ไอ้ เหี้ยออกกันไปก็ได้โถ
This should be fun. <laughs>
ตอนนี้บ้านเราเท่ากันแล้วนะ เฮ้ยดาซี่มันน่าเกลียดอย่างวะ นี่ skill แม่งอย่างไกลเลยเหี้ย
เพิ่งโดนมา เพิ่งโดนมาเมื่อกี้เลยไม่ได้เขียน
โอ้ย skill แม่งไกลมากอ่ะ เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลยทำตัว
Chill, Cassie.
นั่น ลิกเตอร์มีการสถานะด้วย กลับบ้านแล้วกู
They can't handle this.
An enemy has been defeated.
เก็บ ฝากกลางด้วยเพื่อน
อืม
Enemy ultimate.
ลิกเตอร์ดัง
Dizzy.
นั่นดิ มึงดันกับกูดันไปเร็วกว่ากันนะ
โอเมนเร็วกว่าเยอะ
เอามา
Keep an eye on the tower.
มาหลอดมาเพื่อน
Those poor souls.
Kratos has been defeated.
จะแค่ไหนกันเชียว
Let's do this.
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ โอ้ยด่าซี่เหี้ยน่าเกลียดชิบหาย อือหือเฉียวไปหนึ่งที มันเดินห้าวมากอะดาซี่นะมึงดูดิ
จับได้เพื่อนจับได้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 
สวย
Onslaught.
On my
สวย
สวยสวย
way.
มันจะแค่ไหนกันเชียว
เข้าเมือง อยู่ต้องเร็วตาม กูตี ตีบ้านตีบ้าน
Your team has destroyed a tower. Shut down.
This should be fun.
An enemy has been defeated.
ใครได้นะขาแทงให้แล้วขนาด
Bloodbath.
เอาบ้าน
An enemy has been
เอาบ้านไปด้วยนะ
เออเออเอาบ้านเลยกูดักคีปอยู่
defeated.
แทงไว้แล้วเราแทงไว้แล้วเราแทงไว้แล้วเราแทงไว้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
หวดบ้านได้เลยนะเคีย
Your team has destroyed a tower.
บ
มาสิขึ้นบ้านไปด้วย
จะแค่ไหนกันเชียว
ไปด้วยจริงบ้าน ด้วย
โอ้โหจะแค่ไหนกันเชียววะ พออัดคลิปเดียวพอต่อไปก็เล่นจริงๆ
Victory!
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ
เฮ้ยแบบรถไม่กี่เซนเองโอ้โหอากาศเย็นเย็น
โอ้ยแบตกูหายไป8%เลยเพื่อน กูอัดคลิปไปด้วยไอ้เหี้ยแบตแม่งลดเร็ว